ตอนที่ 334 ชื่อตอนว่าก้าวไปอีกระดับ ในวันนี้หลินเฟิงกับโตกังเองก็เหนื่อยมาก เพราะว่าต้องสู้กันมาตลอดทาง เพราะถ้าเกิดมันไม่ถึงแก่ความตายแล้วก็ พวกเขาก็คงไม่ต้องเหนื่อยถึงขนาดนี้ ทันทีที่หลินเฟิงล้มตัวนอนลง โดยก่อนที่เขาจะหลับนั้น เขาก็เห็นตูกังนั่งอยู่บนพื้นข้างๆเขา ร่างทั้งร่างของเขาเปี่ยมไปด้วยพลังวิญญาณ และดูเหมือนจะก้าวขึ้นไปอีกขั้นแล้วด้วย แต่อย่างไรก็ตาม ก็ไม่รู้ทำไมพลังวิญญาณที่นี่ถึงไม่เข้มข้นเอาเสียเลย ระดับของตูกังก็เลยยังไม่ได้ไปไหน แม้จะผ่านมาแล้วครึ่งวันก็ตาม ในตอนนี้เองหลินเฟิงได้หยิบเอาหินวิญญาณระดับสูง5ก้อนออกมา โดยแต่ละอันนั้นได้แผ่พลังวิญญาณที่ทรงพลังสุดๆออกมาด้วย และนี่ก็มีแค่5ชิ้นด้วย นี่แค่หยิบพวกมันออกมา ก็ทำให้พลังวิญญาณของที่นี่ผันเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น พลังวิญญาณที่บรรจุอยู่ในหินวิญญาณระดับสูงนี้ยังเทียบเท่ากับหินวิญญาณระดับต่ำที่บรรจุพลังเป็นหมื่นชิ้นอีกด้วย ยิ่งใหญ่อะไรเบอร์นั้น เมื่อเห็นแบบนี้ตัวกลางก็เร่งดูดซับพลังวิญญาณจากหินวิญญาณทั้ง5ก้อนที่มันได้ปลดปล่อยออกมา และดูดพวกมันเข้าสู่ร่างกายอย่างรวดเร็ว ราวกับวาฬที่กำลังดูดกลืนน้ำ จูยี่กับป่าเต๋ามีท่าทีที่แตกต่างออกไป ป่าเต๋ามองสิ่งนั้นก่อนที่เขาจะหลับตาลงอย่างช้าๆเพื่อสั่งสมพลังบ้าง ยิ่งไปกว่านั้น หินวิญญาณระดับสูงทั้ง5ก้อน ก็ส่งพลังวิญญาณออกมามากมายเลย รวมถึงโครงสร้างร่างกายของเขา ที่สามารถดูดซับพลังงานเข้ามาได้เอง โดยที่เขาไม่ต้องทำอะไร ดังนั้นเขาจึงไม่ยอมเสียเวลา แต่ในขณะเดียวกัน จูยี่ก็แปลกออกไปจากเพื่อน เขาจ้องไปยังสิ่งที่หลินเฟิงนำออกมาด้วยความอิจฉา แต่นี่คือสิ่งที่หลินเฟิงได้รับ แน่นอนล่ะว่า เขาไม่ได้พูดอะไรออกไปทั้งนั้น หลังจากนั้นเพียงชั่วครู่ ในที่สุดตูกังก็ได้ดูดซับพลังวิญญาณจากหินวิญญาณระดับสูงทั้ง5ชิ้น และร่างกายของเขาจู่ๆก็ระเบิดพลังออกมา เขาได้ก้าวข้ามขึ้นไปอีกขั้นแล้ว จนกระทั่งในตอนนี้ในที่สุดระดับของตัวกังก็ได้มาถึงระดับ A ขั้นกลางแล้ว และในตอนนั้นเอง พลังการดูดซับมหาศาลก็ได้แผ่ออกมาจากบริเวณ ซึ่งนั่นก็ทำเอาทุกคนถึงกับหวาดกลัว เมื่อหลินเฟิงหันไปจึงได้เห็นว่าป่าเต๋าเองนั้นก็กำลังจะข้ามขั้นอีกด้วย ป่าเต๋าอยู่ในระดับนี้มานานแล้ว และก็ทำมาหลายครั้งแล้วด้วย และเมื่อคืนก่อนหลินเฟิงก็ได้เห็นแล้วด้วย และสิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือ มันได้กลับมาอีกครั้งแล้ว และได้เห็นว่าหินวิญญาณระดับสูง5ชิ้นที่เขาได้ให้กับตูกังไปนั้นกำลังได้รับการดูดซับอยู่ หลินเฟิงเองก็ยังไม่มีพลังมากพอที่จะก้าวไปยังระดับต่อไปด้วย เขาเพียงแค่หยิบอีก5ชิ้นออกมาเท่านั้น เมื่อจูยี่เห็นภาพตรงหน้า เขาก็พลันเกิดแสงประหลาดวูบขึ้นมาในตาของเขา แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็ได้แต่ซ่อนมันเอาไว้ ปกปิดมันเอาไว้ จนหลินเฟิงมองไม่เห็น ป่าเต๋าก้าวไปถึงระดับ S จากระดับ A ขั้นสูงสุดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนั่นต้องใช้พลังวิญญาณอย่างมากเลยทีเดียว และของทั้ง5ชิ้นที่หลินเฟิงนำออกมา ก็ได้รับการดูดซับไปในทันที เมื่อหลินเฟิงเห็นว่าเขาไปต่อไม่ได้แล้ว หลินเฟิงจึงนำอีก5ชิ้นออกมา ก่อนจะเอ่ยว่า5ชิ้นสุดท้ายแล้ว ฉันได้มันมา10กว่าอันเลย จากในถ้ำนั้นน่ะ จริงๆแล้วหลินเฟิงได้รับหินวิญญาณระดับสูงมากกว่า 1,000 ชิ้นเลยทีเดียว จากในถ้ำมังกรม่วง ซึ่งนั่นก็ถือได้ว่าเป็นปริมาณที่มหาศาลเลยทีเดียว แต่หลินเฟิงไม่สามารถบอกได้ว่าเขาเอามาเยอะขนาดนั้น ไม่อย่างนั้นล่ะก็คงจะไม่ดี ถ้าเกิดมีคนอื่นมาแอบฟังหรือว่าแอบดู จูยี่ที่อยู่ข้างๆเขานั้น เมื่อเห็นว่าหลินเฟิงหยิบเอาชิ้นส่วนพวกนั้นติดๆกันออกมาถึง15ก้อน ฉับพลันดวงตาของเขาก็พลันเป็นประกายลุกขึ้น และเมื่อได้ยินในสิ่งที่หลินเฟิงพูดออกมา เขาก็ชักจะไม่เชื่อเสียแล้ว และหินวิญญาณอีก5ชิ้นก็ถูกดูดไปอย่างรวดเร็ว และป่าเต๋าก็ก้าวข้ามไปถึงระดับต่อไป โดยการดูดซับพลังงานล้วนๆนั้น แต่พอเขาเคยดูดซับพลังวิญญาณเข้ามาเยอะมากๆ โดยที่ไม่ข้ามขั้นเลย เขาจึงมั่นใจได้ยาก ในตอนนี้เอง สายตาของจูยี่ก็จ้องมองไปที่หลินเฟิงเขม็งราวกับอยากจะดูว่าจะมีหินวิญญาณระดับสูงชิ้นอื่นๆอีกหรือไม่ สายตาที่จูยี่จ้องมองมาทำให้หลินเฟิงรู้สึกอึดอัด พลางรู้สึกเสียใจที่พาชายคนนี้ร่วมทางมาด้วย ฉันคิดผิดจริงๆเลยที่ให้เขามาด้วย หลินเฟิงเองก็เห็นว่าป่าเต่านั้นได้ดูดซับพลังวิญญาณจากหินวิญญาณเข้าไปแล้ว จึงไม่หยิบมันออกมาอีก แต่ถ้าใช้วิธีนี้แล้วก็ป่าเต๋าก็อาจจะก้าวข้ามขั้นได้อีก หรือไม่ก็ทำไม่สำเร็จอีกครั้ง การก้าวไปอีกระดับหลังจากล้มเหลวมาถึง 2-3 ครั้งนั้น มันเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก หลินเฟิงเคยเห็นป่าเต๋าล้มเหลวมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วถ้านี่มันล้มเหลวอีกครั้งแล้วก็คงพอเท่านี้ไปก่อน โดยข้อจำกัดของชีวิตที่เหลืออยู่ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ หลินเฟิงก็ลังเลไปชั่วครู่ นี่ถ้าเขาขืนหยิบเอามันออกมาอีกแล้วก็ นี่มันก็เท่ากับว่าที่เขาพูดออกไปเมื่อครู่นี้ เป็นการโกหกหรอกหรือ แต่พอต่อมาหลินเฟิงก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ผนึกเสือขาวยังไงล่ะ ผนึกเสือขาวมักจะปลดปล่อยพลังวิญญาณออกมามากกว่าหินวิญญาณเสมอ และหลินเฟิงก็รู้แล้วว่ามันคือกุญแจ และไม่สามารถเอากลับคืนได้ และดูท่าจะใช้การต่อไม่ได้ด้วย หลังจากที่เปิดสุดยอดสมบัตินั้นแล้ว ดังนั้นหลินเฟิงจึงไม่ลังเลที่จะปลดปล่อยผนึกนั้นออกมาจากตรงระหว่างคิ้วของเขา และทันทีที่ผนึกเสือขาวปรากฏขึ้น จู่ๆก็มีแสงสีขาวส่องประกายออกมา พลังวิญญาณมหาศาลและเข้มข้นได้พวยพุ่งออกมาจากผนึกนั้น ซึ่งมันแข็งแกร่งยิ่งกว่าพลังของหินวิญญาณ15ชิ้นก่อนหน้านี้เสียอีก แม้แต่หลินเฟิงก็ยังรู้สึกได้ว่าลูกขุมขนทั่วร่างของเขากำลังขยายขึ้น แถมดวงตาของเขาก็ยังเบิกกว้างเพราะช็อกการก้าวไปอีกขั้นของเขาเกือบจะถูกขัดขวางอยู่แล้วเชียว จงมีสติเข้าไว้ ดูดซับพลังงานพวกนี้เข้าไป เพื่อก้าวไปอีกขั้นในทีเดียวเลย เสียงของหลินเฟิงพลันดังขึ้นข้างหูของป่าเต๋า ดังนั้นป่าเต๋าจึงตั้งใจ มีสมาธิก่อนที่เขาจะดูดซับพลังวิญญาณที่น่ากลัว และมหาศาลเหล่านั้นเข้าไป เขาเห็นว่าร่างกายของป่าเต๋าเหมือนกับหลุมดำที่ไม่มีสิ้นสุด ก่อนที่มันจะดูดกลืนพลังของผนึกเสือขาวเข้าไป จูยี่ที่อยู่ใกล้ๆ เห็นภาพที่เกิดขึ้น เขาไม่พูดอะไร แต่หันมองหลินเฟิงด้วยความรู้สึกบางอย่างที่มากขึ้นทุกที และดูเหมือนว่าเขาจะนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาในใจด้วย นายมองอะไรของนาย เมื่อหลินเฟิงหันไปมอง เขาจึงเอ่ยถามออกมาด้วยความไม่พอใจ เปล่า ไม่มีอะไร จูยี่เห็นหลินเฟิงหันมามองและถามขึ้น เขาจึงรีบก้มหัวลงพลางไม่รู้ว่าตนกำลังคิดอะไรอยู่ ป่าเต๋าดูดซับพลังวิญญาณเข้ามา ซึ่งอยู่ได้เป็นเวลา1 ชั่วโมง และทันใดนั้นเองก็มีเสียงดังออกมาจากป่าเต๋า เขาเองก็ไม่รู้ว่ามาจากตรงไหนด้วย เขาเห็นแค่ว่าร่างทั้งร่างของป่าเต๋านั้นกำลังเก่งช็อกก่อนจะล้มตัวกดลงไปในรัศมี1 เมตรของร่างกายเขา แล้วก็มีเสียงกรอบดังขึ้น น่ากลัวจังเลย เมื่อเห็นแบบนั้น หลินเฟิงก็พลันกล่าวขึ้นในใจ ในตอนนั้นเอง ลมหายใจอันแข็งแกร่งจากร่างกายของป่าเต๋าก็ทำเอาหลินเฟิงรู้สึกว่ามันไม่ด้อยไปกว่าผู้นำรุ่นเยาว์ของตระกูลทั้ง10เลย เห็นได้ชัดเลยว่าป่าเต๋านั้นไปถึงระดับเอสเรียบร้อยแล้ว และแรงกดดันระดับเอสที่ทรงพลังนั้นค่อนข้างโดดเด่นในบรรดาผู้คนทั้งสี่และในตอนนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่าป่าเต๋านั้นมีพลังแค่ไหนทำไมผู้ฝึกตนถึงได้มีพลังที่แข็งแกร่งแบบนี้นะ ตูกังได้ถามขึ้นพลางขยิบตา หลินเฟิงมองไปที่ตูกังและมองไปที่ป่าเต๋าไม่น่าจะนะ น่าจะเกี่ยวกับร่างกายของป่าเต๋ามากกว่า ร่างกายที่แสนพิเศษของเขา น่าจะมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจิตวิญญาณได้ดีกว่าสัตว์วิญญาณเสียอีก ดังนั้นเขาจึงสามารถสั่งสมมาได้ถึงระดับนี้ แม้จะมีอายุเท่านี้ยังไงล่ะ ไม่อย่างนั้นคงไม่ดูดซับพลังเยอะขนาดนี้ แต่ว่าปัญหาก็คือการสั่งสมพลังยังไงล่ะ ยิ่งไปกว่านั้น พลังวิญญาณในยุคนี้มันก็ยังเบาบางออกมากๆ บางทีแค่แป๊บๆลมหายใจแห่งจิตวิญญาณของสวรรค์และปฐพีก็จางหายหมดไปแล้วหลินเฟิงคิดพลางพูดออกมา พลังวิญญาณในยุคนี้ต่างกับพลังวิญญาณในยุคสมัยโบราณ เพราะถึงจะใช้ไป พลังก็เกิดขึ้นใหม่ได้ แต่ถ้าเป็นยุคนี้แล้วก็ถึงใช้ไป พลังก็กลับคืนมาใหม่ไม่ได้เลย แถมยังเปลี่ยนไปมากอีกด้วย เสียงผ่อนลมหายใจดังออกมา ขอบใจนะหลินเฟิง ในภายภาคหน้า ถ้านายใช้พลังได้เหมือนฉันละก็บอกด้วยนะ ในตอนนั้นเอง ป่าเต๋าก็พลันลุกขึ้น ก่อนที่เขาจะก้มหัวให้กับหลินเฟิง ไม่เป็นไร ก็เราอยู่ด้วยกันนี่ ก็ต้องช่วยเหลือกันสิ เอาละมืดมากแล้ว พักผ่อนแล้วก็เก็บแรงเอาไว้ เดินทางในพรุ่งนี้ต่อกันดีกว่า